กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม arkarus ในวันที่ สอง ที่พี่โจได้เล่นนะครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาเก็บตกรายละเอียดในสำหรับเมื่อวานที่เรายังยังติดค้างกันอยู่นะครับผม เข้าไปตามมาดูเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจแล้วก็ Varinthorn's Channel นะครับผมสำหรับ Beta Test ที่เมื่อวานพี่โจลงวิดีโอไปเนาะวันนี้ก็มาเป็นวันที่ สอง แล้วที่ได้เล่นเกมนี้นะครับ เมื่อวานเรายังมีค้างคาในบางประเด็นเนาะวันนี้ก็จะมาสรุปหาข้อยุตินิดนึงนะครับ ว่าคงไม่ได้ยาวเท่าเมื่อวานแล้วอาจจะแค่ประเด็นที่เราจะพิสูจน์แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะงั้นเข้าไปดูเกมกันเลยครับ โอเคครับผมพอคลิกเข้ามาเกมเนาะอันนี้เป็นอย่างแรกใช่ไหมที่พี่โจ๊กอ่าให้ดูเมื่อวานไปแล้วเนาะตรง announcement ตรงนี้เราปิดได้นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ต้องการถ้าเปิดก็เปิดตรงนี้ครับอ่าประมาณนั้นนะฮะ จากนั้นนี่ครับจี้เรากลับมาที่ สี่ร้อย เหมือนเดิมแล้วเนาะเมื่อวานก็ใช้ไม่หมดเนาะเพราะหุ่นยนต์เราหมดก่อนใช่ไหม แล้วก็เงินเงินนะครับ นี่ณวันนี้นะพี่โจยัง tax สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเขาบอกว่าเหลือเวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ tax ก็จะลดลงนะ แต่ก็จะยังไม่เคลมนะครับ รอให้เขาครบเวลาก่อนเนาะพอดีเมื่อวานพี่โจเล่นดึกไงห้าทุ่มใช่ป่ะมันเลยต้องเขายี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะเหมือนเหมือนเกมรถเกมเครื่องบินนี่แหละครับพอเขาเขาปุ๊บครบวันปั๊บ tax เขาก็จะลดลงเรื่อยๆนะแต่เราค่อยมาดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่า tax จะเหลือเท่าไหร่เนาะ โอเค ต่อไป เมื่อวานที่เราติดค้างกันไว้ใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ เรื่องของอะไรพี่โจ๊กลืมละ ตอนนี้หุ่นยนต์เราก็กลับมาจี้เต็มเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่ครับเขาพลังเต็มสู้ได้สี่ครั้งต่อวันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอา energy ในการสู้เนาะ เมื่อวานเรามาดูใช่ไหมว่าดวงดาวดวงดาวของเราเขา reset หรือเปล่าใช่ป่ะพอผ่านวันใช่ไหมเมื่อวานพี่โจ๊กค้างที่ดาวสี่ไว้อยู่เนาะที่ตีไม่ตายอะครับ อ่ะเรามาดูกัน ว่ายังอยู่ไหมนะครับ นี่นี่เหมือนจะยังอยู่นะน้องเต่าแดงนะครับ นี่เต่าเขียวไม่ใช่นะพลังเต็มนะ อ่าโอเคครับผมยังอยู่นะ แปลว่าเพื่อนๆที่ไม่รีบนะครับ อยากจะได้แบบทีเดียว แปดพันเก้าร้อย เครดิตเลยอ่ะก็ ก็สามารถทำได้นะเกมเขาไม่ได้ reset นะครับ ไม่ได้ครบวันปุ๊บแล้วก็เห็นป่าวว่าจี้อ่ะจี้มาแล้วเนาะจี้มาอะไรมานะครับ แต่ว่าเต่าเขาไม่ได้ reset นะครับ ยังอยู่กับเรานะ อ่ะงั้นวันนี้พี่โจก็ขอสู้ให้ จบไปก่อนตัวนี้นะครับ อย่างเมื่อวานยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะใช่ป่ะที่เราจะดูดาวสองเนาะ ที่เราจะดู เราจะดูว่า เออถ้าพี่โจจำไม่ผิดเมื่อวานที่เราจะดูก็คือว่าเรื่องของตัว ตัวนี้เนาะตัวที่เขาเขียน skill ตัว natural ครับนะครับที่เขาบอกว่า deal สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่เรากำลังจะพูดคำว่า effective อ่า target อะครับใช่ป่ะอย่างที่พี่จะสมมุติว่าใช้ตัวนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ประเด็นแรกเคลียร์แล้วเนาะดาวยังมายังยังกลับมาเล่นได้อยู่นะครับ ต่อไปตัว effective target นะ ที่เขาบอกว่าอ่า skill ตัวนี้คืออะไรเนี่ยไอเดลสมมุติว่าเราจะมีเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเมื่อนะเมื่อไม่ได้โจมตี target ที่อ่าเขาเรียกว่า effective target อ่ะก็คือว่าหมายความว่าเรากำลังมาดูว่าคำนี้คืออะไร คือตัวตัวที่เก่งกว่าเราหรือเปล่าใช่ไหมสมมุติตอนนี้พี่โจ๊กธาตุนี่นะธาตุสีฟ้าใช่ไหมครับ ตัว effective target เนี่ยก็หมายความว่าตัวที่เราแพ้ทางหรือเปล่าใช่ไหมแปลว่าถ้างั้นพี่โจ๊กโจมตีตัวสีเหลืองเนี่ยพี่โจ๊กต้องไม่ได้บวก ถูกป่ะแต่ถ้าพี่โจ๊กโจมตีตัวสีแดง พี่โจ๊กจะได้บวกครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ดาวที่สองเนาะมีทั้งสองสีพอดีเลยนะครับ ก็คือมีทั้งสีสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ถ้าดูจากข้างบนนะ สีฟ้าใช่ไหมเราก็เราก็จะมาพิสูจน์กันว่า skill ตัวเนี้ยที่พี่โจ๊กว่าเนี่ยมันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองฝั่งเลยไหม เราก็จะได้รู้ว่าคำว่า effective target คืออะไรใช่ไหมก็คือถ้าถ้าให้พี่โจ๊กเดานะคำว่า effective target คือตัวที่เราแพ้ทางอะครับ ตัวที่เราแพ้ทางนั้นแปลว่าถ้าสันนิษฐานถูกก็คือตัวสีเหลือง พี่โจ๊กจะต้องไม่ได้จะต้องจะต้องจะต้องได้คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ตัวสีแดงพี่โจ๊กต้องไม่ได้คูณนะครับอ่ะเรามาพิสูจน์ข้อสันนิษฐานนี้กันก่อนนะว่าคำว่า effective target คืออะไรนะครับ เริ่มจากการที่พี่โจ๊กเอาสีเหลืองก่อนนะ สีเหลือง เอาตัวตัวนี้เลยครับ ตัวบนเลยครับเขาบอกว่าเอาเอาที่ skill ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องนะ เพิ่ม critical damage รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้แปลว่าเดี๋ยวเราโจมตีมันจะกลายเป็นรับ critical damage ร้อยเปอร์เซ็นต์สิ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะ ตัวเหลืองที่ สองเขาบอกว่า random นะครับ โอกาสที่จะรับ effective อ๋อโอเค อันนี้ไม่ได้เพราะมันจะเป็นชนคำว่า effective เนาะ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะตัวนี้แล้วกัน ถ้ามัน critical ก็เดี๋ยวค่อยคำนวณใหม่เนาะ ตอนนี้ตัวของพี่โจ๊กเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาเปิดเครื่องคิดเลขใหม่นะ เก้าร้อยห้าสิบอ่ะคิดแบบเมื่อวานกันเลยเนาะ เพราะตอนนี้ระบบ stat ก็ยังไม่มาหักอะไรเนาะ มันยังคิดง่ายอยู่นะ เก้าร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อยสามสิบ นั่นคือพลังโจมตีคือ หกร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ หกร้อยยี่สิบ ถ้าถ้าเดาถูกนะ เขาบอกว่าเราต้องไม่โจมตี อ่ะ ขอโทษที เขาใช้คำว่าเมื่อไม่โจมตีตัวที่เราแพ้ทาง แปลว่าถ้าพี่โจ๊กโจมตีตัวต้องต้องไม่โจมตีตัวที่เราแพ้ทาง แปลว่าเราต้องไม่โจมตีตัวสีเหลืองครับ ถ้าเราโจมตีตัวสีแดงเราต้องได้ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเรามาลองดูก่อนว่า ถ้างั้นแปลว่าถ้าพี่โจ๊กโจมตีเจ้าเต่านี่นะ พี่โจ๊กก็ต้องเนี่ยครับ ต้อง ต้อง ต้องโจมตีแค่หกร้อยยี่สิบ ไม่มีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกไหม เพราะว่าพี่โจ๊กแพ้ทางเขาดูอ่ะจริงๆไม่ใช่สิ พี่โจ๊กโจมตีเต่า พี่โจ๊กจะต้องโดนเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถูกไหม คูณ ศูนย์จุดแปด ด้วย นี่ครับ จะต้องแค่ สี่เก้าหก ถ้าตัวเลขออกมาเป็น สี่เก้าหก นะ แปลว่า skill ของพี่โจ๊กตัวนี้ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ อ่ะลองดูนะ นี่ครับมันจะตรงแต่ เมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ไหมครับมันกลายเป็นมันกลายเป็นห้าสี่หกครับ เห็นไหมครับมันกลายเป็นห้าสี่หกมันแปลว่าอะไร ลอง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 หกร้อยยี่สิบเมื่อกี้ใช่ป่ะ อ่า หกร้อยยี่สิบ ถ้าห้าสี่หก เราไม่แน่ใจว่าตัวเลขตัวนี้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ตัวเลขที่เราควรคำนวณกันเห็นป่ะมันคือสี่เก้าหกใช่ไหมที่ที่ควรจะเป็นถูกป่ะแต่กลายเป็นว่ามันออกมาเป็นห้าสี่หกอ่ะ แล้วเราก็มาดูกันว่าห้าสี่หกเนี่ยมันเกิดจากการที่เราโจมตีตัวแพ้ทางหรือเปล่าสมมติตัวแพ้ทางใช่ไหม พี่โจต้องคูณคูณ ศูนย์จุดแปด แล้วจะเหลือสี่เก้าหกใช่ไหมครับลองคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill พี่โจเมื่อกี้บอกว่าจะได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับเป๊ะเลยห้าสี่หก งั้นแปลว่า แปลว่าอะไรแปลว่าแปลว่าถูกต้องพี่โจแปลผิดนะครับก็คือ เมื่อ not attacking effective target โอเคถ้างั้นเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วแต่แปลว่าพี่โจ๊กแปลผิดก็คืออย่างนี้แปลว่าความหมายเขาน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับก็คือว่า ตัวนี้ครับ skill นี้นะที่ชื่ออ่านิว นิวตันใช่ไหมนิวตันเนี่ยเขาบอกว่าหุ่นเราเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราไม่ได้โจมตี ตัวที่ตัว target ที่เราโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่ครับก็คือตัวนี้หมายความว่าเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มถ้าเราโจมตีตัวที่ ถ้าเราไม่ได้โจมตีตัวที่เราชนะทางเขาอะ อ่าต้องแปลแบบนี้เนาะถ้างี้ความหมายคืออย่างนี้ครับก็คือเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเมื่อเราไม่โจมตีตัวที่เราตัวที่เราชนะทางเห็นป่ะเขาคือแปลว่า effective target หมายถึงเราเนี่ยแหละเราอยู่ตรงกลางแล้วเราไป effect effect effective effective กับใครไงเช่นพอเราเป็นสีฟ้าใช่ไหมเรา effective กับสีแดงใช่ไหม skill นี้จะไม่มีผลแล้วแต่พอเราเป็นสีฟ้าใช่ไหมเราไม่ effect ไม่ไม่ effective กับสีเหลืองเนี่ย skill นี้จะมีผลอย่างที่เมื่อกี้เราพิสูจน์กันถูกป่ะต่อไปถ้าอีกอันหนึ่งที่อยากเห็นก็คือสีฟ้าโจมตีสีเขียวล่ะมันก็ควรจะมันก็ควรจะได้เหมือนกันเพราะว่าสีเขียวกับสีเหลืองคือกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มที่เราไม่ effective ไงกลุ่มที่เราโจมตีแรงมีอันเดียวคือสีแดงนะครับ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอ่ะต่อไปสีแดงนะครับ อ่าเรามาดูเต่าแดงนะครับเขาบอกว่ามีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ complete ที่จะหลบได้นะถ้ามันเป็นศูนย์แปลว่าเขาเขาหลบได้เนาะอ่าโอเคถ้างั้นเรามาลองโจมตีกันเดี๋ยวเราคำนวณใหม่นะ ถ้าเป็นเต่าตัวนี้ใช่ไหมครับพลังเขาก็หนึ่งร้อยห้าสิบลบ สามร้อยสามสิบเนาะ อ่าแหละแต่ว่าพี่โจ๊กโจมตีแรงขึ้นถูกไหมก็ต้องคูณ หนึ่งจุดสอง แปลว่าเราจะต้องโจมตีได้เจ็ดร้อยสี่สิบสี่นะครับจะไม่มีผล สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาเกี่ยวเลยถูกป่ะถ้ามีผล สิบเปอร์เซ็นต์ มาเกี่ยวก็ต้องเอาเจ็ด เจ็ดสี่สี่คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีนะแต่ว่าพี่โจ๊กคิดว่าไม่ละพอเมื่อกี้สีเหลืองเราได้แล้วสีแดงเราต้องไม่ได้ละลองโจมตีดูนะ ฮะศูนย์นะครับศูนย์ก็คือโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะหลบได้เนาะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ที่เขาหลบได้นะครับ อ่ะเรามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่าเห็นไหมครับเห็นตัวเลขแวบๆไหมเป๊ะเลยใช่ไหมอ่าตามที่พี่โจ๊กคิดเลยครับเจ็ดสี่สี่พอดีเป๊ะเลยครับแปลว่าถูกต้องแปลว่าถ้าคำพูดตรงนี้นะ ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าถ้าตัวเราเองนะครับโจมตีตัวที่เราชนะทางเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้อันนี้แปลว่า skill นี้ก็เหมาะสำหรับ เอาไว้ตีตัวที่เราที่เราไม่ชนะทางอ่ะก็ก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เนอะเพราะเราจะจะตีตัวส่วนมากเราจะตีตัวที่เราชนะทางทางนั้นถูกไหมครับ โอเคเราก็พิสูจน์ข้อนี้ได้แล้วต่อไปอยากจะดูอีกข้อนึงแล้วถ้าเป็นสีเขียวล่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้สีสีเหลืองเราเห็นแล้วนะก็คือแม้ตัวเราเองเนี่ยไม่ effective กับสีเหลืองเราได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เรา effective กับสีแดงเราก็จะไม่ได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรากลับได้ กลับได้ค่าที่ effective ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงถูกป่ะมันก็ชดเชยกันนะ ต่อไปถ้าสีเขียวแล้วครับเราก็ไปหามอนสีเขียวกันนะอ่ะมาเปลี่ยนดาวกัน ไปหาดาวหนึ่งอ่ะ ดาวหนึ่งเราไปดูมอนสีเขียวมีไหมอ่ามีพอดีนะครับอ่าตัวนี้เลยนะตัวที่เราตีค้างเอาไว้นะครับ สองพัน กว่าแล้วเขาบอกว่ามีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะตายในทันทีนะหลังจากที่แท้ง หนึ่งรอบนะหรือหรือมี damage มากกว่าปกติงั้นแปลว่าอันเนี้ยมีโอกาสมีโอกาสที่จะคำนวณผิดนะเพราะว่ามันจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะครับ มันจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยู่แต่ว่าลองดูลองดูอ่ะลองดูก่อนนะแปลว่าถ้าพี่โจ๊กโจมตีตัวนี้นะครับ def ศูนย์ใช่ไหม def ศูนย์แปลว่าพี่โจ๊กต้องโจมตีได้เก้าร้อยห้าสิบทันทีเลยถูกป่ะเพียงแต่ว่าเขาเป็นสีเขียวสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยถ้าพูดถึงตรงนี้ก็คือเราไม่ได้ effective อะไรกับเขาเลยเราควรจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะงั้นพี่พี่โจ๊กควรจะคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถูกป่ะ ฉะนั้นพลังโจมตีที่ควรจะได้ตอนนี้คือ หนึ่งพันกับสี่สิบห้า นะครับอ่ะลองดูนะ อ่าเห็นไหมครับเห็นวิ่งขึ้นไปแวบๆแล้วใช่ไหมเป๊ะเลยครับ อ่านั่นแปลว่า skill skill เนี่ยพันสี่สิบห้าพอดีเห็นไหมครับ skill เนี้ยดีมากๆสำหรับเราโจมตีตัวที่ เราแพ้ทางครับหรือตัวที่เฉยๆครับแต่โจมตีตัวที่เราชนะทางไม่ได้ไม่ดีนะครับนี่คือ skill nature นะ โอเคพี่ยังติดค้างอะไรอยู่ไหมเอ่ย ถ้าน่าจะครบประเด็นนี้นะครับก็คือเมื่อกี้ดาวสี่เราเห็นแล้วเนอะว่าเต่ายังอยู่นะ นะครับ แล้วก็ดาวห้าดาวห้าไม่มีอะไรต้องคุยกันเนาะ เพราะว่ามันยาวนานมากเลยเกินนะครับเมื่อวานพี่โจ๊กตีไปเลือดลดนิดเดียวเองนะ นี่ครับ ลดน้อยมากเลยนะครับก็คิดว่ายาวเกินไปพี่โจ๊กคิดว่าตีไม่ตายหรอกเราคงไม่ตีดาวห้านะครับ อ่ะก็ นี่คือสิ่งที่ที่เรามานั่งดูกันเมื่อวานเนาะว่า ว่า skill เขาคืออะไรนะครับแล้วก็โจมตียังไงนะทีนี้เดี๋ยวสำหรับวันนี้พี่โจ๊กขอกอวิดีโอเร็วๆเล่นเร็วๆแล้วมาสรุปเหรียญวันนี้แล้วกันดีกว่านะครับว่าวันนี้วันที่สองถ้าพี่โจ๊กมีตัวอยู่แค่นี้มีตัวอยู่แค่หกตัวนะ พี่โจ๊กจะไม่ใช่สิสามหกเก้าเจ็ดแปดมีแปดตัวใช่ไหมพี่โจ๊กจะได้เหรียญเท่าไหร่ในวันนี้นะครับแต่ขอค่อยๆหาวิธีเล่นก่อนเดี๋ยวพี่โจ๊กกรอวิดีโอเร็วๆแล้วเปิดเพลงไปแล้วกันเนาะจะได้จะได้เร็วเพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับอ่ะไปเลย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
อ๋อโอเคครับผม เมื่อกี้พี่จุกลืมไปนะ ลืมอีกประเด็นหนึ่งนะ นี่ครับ skill เดียวกันเลยใช่ไหม Nature ใช่ไหมที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะ skill Nature ตัวนี้ครับ เมื่อกี้ที่เราบอกสีฟ้าใช่ป่ะ เราโจมตีสีแดงเราจะไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เราโจมตีสีเหลืองเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเราเราไม่ชนะทางเขาถูกไหมครับ เราโจมตีสีเขียวก็ไม่ก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ชนะทางเราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้พอมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเป็นสีเขียวนะ เรากำลังโจมตีสีเขียว แปลว่าเราโจมตีสีเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเนาะ skill Nature ตัวนี้มีผลนะครับ แปลว่าแม้แต่แม้แต่สีเดียวกันก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆดูเมื่อกี้นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่จะต้องโจมตีให้ดูนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช่ป่ะ มันได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมานะครับ เห็นไหมครับ มันกลายเป็น แปดร้อยสี่ สี่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ใช่ไหมนี่ครับ skill ตัวนี้มัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เป็น แปดสี่เจ็ด โอเค งั้นสรุปว่านอกจากตัวที่ตรงข้ามกัน หรือตัวที่ถอยหลังมัน ตัวมันเองก็ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill Nature ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ไปต่อครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe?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 
เอาละครับ ก็ให้ฟังเพลงจบกันไปหนึ่งเพลงเลยเนาะ พี่โจ๊กก็เสร็จพอดีนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เห็นไหมครับ พี่โจ๊กใช้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ บอทมีอยู่ robot มีอยู่ แปด ตัวใช้พลังหมดเรียบร้อยแล้วนะ ณวัน ณวันนี้ durability ก็ลดไปอีก ยี่สิบ ใช่ไหม ห้า สี่ ยี่สิบ เนาะ เมื่อวาน เมื่อวาน สองร้อย สองร้อย เอ่อ ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ป่ะ วันนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อ่า โอเค เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ก็หายไปอีกแล้ว พี่โจ๊กได้อีก แปด วัน แต่ไม่น่าจะทัน เขาน่าจะปิด test ก่อนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ แต่วันนี้พี่โจ๊กโชคดีนะ ถ้าเพื่อนๆดู ดูเห็นเมื่อกี้ครับ จะเห็นว่าพี่โจ๊กได้ ได้ ulti ค่อนข้าง เอ้ย ได้ ได้ skill แบบเขาเรียก critical ครับ เยอะ ก็เลยฆ่าได้ง่ายขึ้นนะครับ จากวันนี้เนี่ย วันนี้ได้ ได้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เลยนะ เมื่อต้นคลิปเพื่อนๆเห็นว่าพี่โจ๊กมีวันนี้เนาะ วันนี้ได้ สี่พันแปดร้อย ถูกไหมครับ วันนี้ได้ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เนาะ ลบ สี่พันแปดร้อย นี่ครับ รายได้วันที่สองก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ก็พอเราเริ่มรู้ทางใช่ไหม นี่พี่โจยัง test ให้เพื่อนๆดูตอนแรกอยู่นะ ก็เล่นถือว่าเร็วมากครับ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่อย่าไปโจมตีตัวที่เราแพ้ทางเท่านั้นเอง ก็เอา เอาธาตุเดียวกัน หรือธาตุข้างหน้า หรือธาตุตรงข้ามก็ได้ ที่ไม่ใช่ธาตุข้างหลังเราพอครับ อย่าไปโจมตีแบบนั้น เพราะว่ามันจะทำให้เรา อ่า ได้แรงได้น้อยกว่าที่คิดเยอะเนาะ ถ้าเราเลือก robot ถูกใช่ไหมครับ เราก็ค่อยๆจัดไปอย่างเงี้ยแหละครับ ก็มาดูกันแล้วก็ดาวก็จะสุ่มเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้พี่โจจะทำให้ดูว่าดูซิว่า tax มันจะลดลงเหลือเท่าไหร่จาก สี่สิบห้า จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พี่โจยังตีตัวค้างเอาไว้อยู่นะ ตัวอยู่ที่โลกสองดาวนะครับ โลกสองนะ ดาวบอลนะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีค้างอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บกันเอาอีก พันหกร้อย นะครับ วันนี้จริงๆที่ได้เยอะครับบอกตรงได้มาจากดาวค้างเมื่อวานฉะนั้นรายได้มันจะต้องเป็นรายได้เฉลี่ยนะเพื่อนๆอย่าไปเอารายได้ต่อวันมาดูนะเราจะต้องใช้แบบยาวๆเลยสักสิบวันแล้วเฉลี่ยเนี่ยเพราะมันเป็นการตีต่อเนื่องไงบางทีมันไม่ได้ตายแต่ตัวเดียวนะเนี่ยพี่โจมาได้ตัวเนี้ย แปดพันเก้าร้อย มันเลยเยอะไงครับวันนี้นะแต่ก็ถือว่าโชคดีครับได้ได้ตัวที่มันแพ้ทางกันพอดีนะโอเคครับผมอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นสรุปสำหรับ สำหรับ arkarus นะครับในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากให้พี่โจ๊ก test อะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ใต้ใต้คอมเมนต์เลยนะเพราะว่าพี่โจ๊กจะได้เอามา test ให้ดูนะตอนนี้เรายังมีจังหวะที่จะ test ได้ใช่ป่ะโดยที่เราไม่ได้เสียอะไรเนี่ยทำซะก่อนนะครับก่อนที่ก่อนที่เราได้ตัวมาแล้วเราจะเล่นผิดนะเพราะนี่มันเงินทั้งนั้นนะครับส่วนเรื่องอัตราแลกนะครับระหว่างเครดิตนะกับตัวเหรียญ arkarus เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พี่โจ๊กยังไม่รู้เดี๋ยวถ้าพี่โจ๊กรู้ปุ๊บจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ทันทีนะครับตอนนี้เว็บเขายังไม่ประกาศเนาะ ดีไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โจ๊กอาจจะมาซื้อนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่ต้องซ่อมนะเรามีเวลาอีกสิบวันนะครับส่วนอัปเกรดเนี่ยเขายังไม่เปิดก็เลยอัปเกรดให้ไม่ได้เงินพี่โจ๊กตรงนี้ก็จะเหลือนะฉะนั้นถ้าไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิดตัวเพิ่มอีกสักสองตัวกันดีกว่านะครับ โอเคครับแล้วเรามาเจอกันกับ arkarus online ในวันพรุ่งนี้สำหรับ beta test ก่อนที่เขาจะปิดกันนะแล้วเจอกันครับฝันดีครับ